ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ว้าหวาน Channel วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านนะคะ
ว้าวหวาน บ้านคะ
ที่เราได้ถ่ายทำลงไปนะคะ อยู่ที่ศรีเกษค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วแขกรับเชิญพิเศษของเราก็คือ
น้องน้อยนาค่ะสวัสดีค่ะ
น้อยหนากับ กับพี่กุ้งกิ้งจากกุ้งกิ้ง Channel ค่ะ ฝากกดกดไลค์และติดตามพี่กุ้งกิ้ง Channel ได้นะคะ อย่ารอช้าเราไปทัวร์กันเลยไป
ร้อนจังเลยนะคะ
ฟ้าใสอีกแล้ว
จุดแรกนะคะก็คือหลังคาโรงรถค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะจุดแรกของเรา แล้วก็จะมีต้นไม้
เราเราไปดูจุดที่สองกันเลยค่ะ
จุดนี้นะคะเป็นจุดที่สองค่ะ นั่นก็คือจุดจอดรถอีกคันหนึ่งค่ะ
รถค่ะ
กับตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้านะคะ กับน้องหมาชวนชิม ชิมไหมน่าชิมไหม
ดูค่ะเนื้อมัน
อ้วนอ้วน บอกค่ะ
ตัวเมีย
ชื่อน้องหมูหวานนะคะ เป็นแขกรับเชิญจาก
จากจากใครนะ ใครอ่ะ อ๋อ
พีเอสนั่นเอง
โอ้ใช่แล้วค่ะมีไม่
<laughs> หมูหวานจด
เมื่อกี้กำลังทำเอง
ป้าป้าป้าเราไปดูจุดที่สามกันเลย
เปล่าเราไปดูรีวิวบ้านกันเลย
นี่นะคะก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะแล้วก็จะมีอ่างปลาด้วยค่ะ
อ่ะ บ้านค่ะมียีราฟด้วย
นี่ค่ะอ่างปลา
ค่ะ
ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ ซูมได้ไหมคะ
นี่ค่ะบ่า
แล้วเราจะมีปลาดุก แต่ไม่รู้ปลาดุกหายไปไหน
นี่ค่ะเราเลี้ยงนกไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ
<laughs>
เข้าไปกันเลย นี่มีเขากวางเขาควาย
นี่นะคะก็จะมีที่นั่งด้วยนะคะที่นั่งพิงๆค่ะหัวขวา
ตรงนี้ก็จะเป็นมีผ้าห่มสุดน่ารัก
นี่ค่ะสบายมากเลยค่ะ
พี่กิ้งกันนั่นคือจุดที่หมูหวานน้ำลายเยิ้มนะ
อืม
เราเล่นอันนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นรูปภาพนะคะเยอะแยะเลย
นี่ค่ะ นี่คือแกลเลอรี่ค่ะ นี่ซุมๆนี่แกลเลอรี่
อ่า ต่อไปเราจะไปดูตรงไหนต่อครับ
หน้าทีวีค่ะ
เราจะไปดูหน้าทีวีค่ะ ซึ่งมีมีแอร์ติดแล้วจะมีโซฟาแล้วก็ที่นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนอนของ
ว้าหวานแชร์นะคะ
คุณว้าหวาน Channel ค่ะ นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะ เดี๋ยวเราเราไปดูโต๊ะทำงานกันดีกว่า นี่ค่ะคือโต๊ะทำงาน
น้ำหมาแบตจะหมดแล้ว
แล้วเรามาดูห้องนอนพี่เอสค่ะมีอาวุธด้วยนะคะ
ห้องของเจ้าของหมูหวานนั่นเอง
ใช่ค่ะมีอาวุธด้วยค่ะมีของทหารเต็มเลยนี่ค่ะลูกกระสุนค่ะนี่เป็นเป่าเลยมีลูกแก้วแล้วนะคะ
ฟ้ารีบๆ
และนี่ก็คือของเล่นของหมูหวานค่ะนี่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องครัวกันเลยนะคะ
จะมืดนิดนึงนะคะเปิดไฟสิคะ
นี่ค่ะ มองไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวเปิดไฟนะคะ
เดี๋ยวเราเปิดไฟกัน
มี
โอเค
อืม
ไมโครเวฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างในนะคะ
ห้องน้ำค่ะ
คุณหวานคุณหวานเล่นไมโครเวฟ
โอ้นี่มันเวเฟอร์กรอบนะขอดูหน่อยจิ้มจิ้มดูเวเฟอร์กรอบ
เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกทางนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยสนุปปี้หมูหวาน
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อนนะคะ one two
เดี๋ยวข้างนอกมันร้อนเกินไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดูบ้านของ ยายรังเลยค่ะคุณยายรังบุญรังสีซาสังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวทีเด็ดก่อนนะคะ ยอมเชิญ
ไม่ต้องแล้วค่ะมันน่ากลัวมันอันตราย
ที่คีบ ที่คีบลูกชิ้นเอ้ยเอ้ยเต๊ะเต๊ะ
มันอันต ราย
เต๊ะ
นี่ก็จะเป็นจุดวางรองเท้าข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องของแขกนะคะที่มาเก็บของค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนด้วยนะคะห้องนอนก็อยู่ในนี้ค่ะ มีแอร์เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
ไม่
อันนี้ก็จะมีที่กั้นปิดด้วยนะคะที่กั้นปิดค่ะ
ห้องนะ นี่ค่ะถ่ายแล้วนอน
อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ
โซฟามีแซลมอนคุง
แล้วก็มีหน้าทีวี
นี่ค่ะแซลมอนคุงยาโยอี
นี่จากยายูอีโอ้ยกับหัว
แสนอร่อยของ
คน และนี่ก็คือ นี่ก็คือแตงโมคุงค่ะดาราของเรา เอ้ยรอด้วยดิ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติด
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
subscribe และกด อย่าลืมและอย่าลืมแชร์และก็ subscribe ช่อง Cooking Channel ได้ ที่พิมพ์ข้างบน ข้างบน ข้างบน
บ๊ายบาย